เก็บบัวจ้า เก็บบัว เก็บบัวไปแกงใส่ปลา ชึบ โอ้ บัวงามๆ ตุ๊บ สวยงามค่ะ น้ำก็ไม่ลึกมากเท่าไหร่ ยาวอยู่เด้ ตุ๊บ ตุ๊บ เออ ตุ๊บ บัวแดงอยู่สวน อยู่คลองหลังบ้านจ้า เก็บไปแกงใส่ปลาเนาะค่ะ งามจ้า น้ำก็ใสงามงาม บัวก็สวย เรียบร้อย ส่ำนี้แกงบ่เบิดค่ะ เอาไปตำกะแซ่บเด้อค่ะนี่เด้อ บัวเล็กๆ ก็มีเยอะจ้ะ สวนบัว หนองบัว อยู่นู่นก็มีหลายกอค่ะ แต่เอากอเดียวก็กินไม่หมดจ้า บ่ไกลจากบ้านเลยค่ะ บ้านอยู่นั่น <laughs> บ่ต้องมาเก็บซอย ดูดู ไอ้ลูกชายเก็บซอย ดึงบัวซอย ตบตบอยู่ ลูกชายดึงบัวซอย <laughs> โอ้ย เห็นดึงหยังก็ดึงนำ ดึงซอยป๊บป๊บ มอม